คือแดนดินถิ่นเมืองสามอ่าว คือเมืองขุนเขาตะนาวศรีที่ยิ่งใหญ่ คือจังหวัดดังขวานทองคู่นางไทย
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขอเชิญพี่น้องชาวตำบลห้วยยางทุกท่านร่วมกิจกรรมการให้บริการโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารในวันพฤหัสบดีที่ 24 ธันวาคม 2558 เริ่มกิจกรรมตั้งแต่ 8 นาฬิกาเป็นต้นไปณโรงเรียนบ้านห้วยยางมิตรภาพที่ 35 ตำบลห้วยยาง อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กับโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขกิจกรรมในงานแจกพันธุ์ปลาตรวจสุขภาพแจกพันธุ์พืชแจกแว่นตาทำฟันฟรีนวดแผนไทยภายในงานพบกับสินค้าราคาประหยัดจากธงฟ้าสินค้าอุปโภคบริโภคมากมายข้าวสารอาหารแห้งสบู่ยาสีฟันไข่ไก่ของใช้ในชีวิตประจำวันและของใช้ในครัวเรือนเป็นต้นและร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเต็มพื้นที่และอื่นๆอีกมากมายพบกับ 15 หน่วยงานหลักจะมาให้ความรู้ไขข้อข้องใจเกษตรกรทุกสาขาทุกอาชีพพบกับ 15 หน่วยงาน 1. สำนักงานเกษตรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 2. สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 3. สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 4. สำนักงานประมงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 5. โครงการชลประทานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 6. สำนักงานสหกรณ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 7. สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 8. สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 9. สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 10. สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 11. องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย อสค.ภาคใต้ 12. ศูนย์วิจัยข้าวราชบุรี 13. ศูนย์วิจัยพัฒนาการเกษตรจังหวัดชุมพร 14. กองทุนสงเคราะห์การทำสวนยาง สกย. และ 15. สภาเกษตรกร
เชื่อมสัมพันธ์ญาติมิตรเพื่อนน้องพี่
พี่น้องเกษตรกรท่านใดหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการปลูกพืชในสวนในไร่ให้เตรียมดินและน้ำสำหรับการตรวจวิเคราะห์ดินและน้ำมาด้วยอย่าลืมอย่าพลาดจึงขอเชิญชวนพี่น้องชาวตำบลห้วยยางทุกท่านมาร่วมกิจกรรมกับหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขในวันพฤหัสบดีที่ 24 ธันวาคม 2558 8 นาฬิกาเป็นต้นไปณ โรงเรียนบ้านห้วยยางมิตรภาพที่ 35 ท่านที่มาร่วมกิจกรรมในงานรับแจกพันธุ์ป่าตรวจสุขภาพแจกพันธุ์พืชแจกแว่นตาทำฟันฟรีนวดแผนไทยภายในงานพบกับสินค้าราคาประหยัดจากธงฟ้าสินค้าอุปโภคบริโภคมากมายข้าวสารอาหารแห้งสบู่ยาสีฟันไข่ไก่ของใช้ในชีวิตประจำวันและของใช้ในครัวเรือนเป็นต้นและร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเต็มพื้นที่และอื่นๆอีกมากมายอย่าลืม